สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี นะคะ ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกันกับนะคะ แนวทางเนาะทุกคนเลขดับสถิตินะคะ เลขดับสถิติเนาะทุกคนนะคะ สถิติวันจันทร์นะคะ ทุกคนดูเป็นแนวทางนะคะเอ้ยห้าศูนย์เก้าสามโต๊ะตรงนะคะ งวดนี้บ่พลาดค่ะ งวดนี้เอ็ดบ่พลาดนะคะ แต้มเก้านะคะสามตัวแต้มสี่นะคะ ทุกคนนะคะ ทีเด็ดนะคะ อาจารย์เต็มเต็มเลยนะคะ อาจารย์ปัญญาใครได้กลับหัวนะคะหกกับเก้าปัญหาโลกแตกป้าดอาจารย์ในจักบาทเนาะได้กลับหัวอยู่บ่เจ้า ต้องกลับหัวนะคะ ทุกคนนะคะ ออกเนาะ ออกนะคะ อู้หามาโหดค่ะแปดเอ็ดบ่มาอีกแล้วค่ะ โอ้ให้ตัวไหนไม่มาตัวนั้นบอกค่ะนะคะแปดไม่มาจริง ๆ นะคะ ทุกคนมันไปออกฮานอยหมดแล้วนะคะ ไปออกฮานอยหมดนี่โอ้ยอันตรายนะสามห้านะคะ <laughs> วิซ่ามานค่ะ ผู้ใดได้ตัวแปลงเนี่ยเนาะค่ะ แปลงเอานะคะ ทุกคนนะคะแปลเอาตีเอาตีลังกากันเอานะคะโอ้ยนี่ทุกคนเนาะค่ะเนาะป๊าดทุกคนบ่ได้กันเลยบ่เรียบร้อยค่ะ จับห้าใส่นะคะ ทุกคนเรียบร้อยค่ะงวดนี้บ่พลาดค่ะ มาชนกันกับอาจารย์ปัญญาพอดีนะคะ ทุกคนนะคะ ออกห้าศูนย์เก้าเนาะนี่นะคะ มีใครได้ตีลังกาเอาไหมนะคะ ทีเด็ดนะคะ ทุกคนที่เด็ดอาจารย์เพิ่นให้อยู่ในอันชุดไอ้นั่นนะคะ เพิ่นให้อยู่ในชุดเอ่อเพิ่นให้อยู่ในชุดหยังก็ให้อยู่ในชุดเอ่อไลฟ์สดนะคะ ยังโชคดีนะคะ ที่ไลฟ์สดนะคะ แอดเชื่อว่า เอฟ ซี หลาย ๆ ท่านนะคะ ต้องกลับหัวนะคะ มันมันปัญหาโลกแตกค่ะหกกับเก้าเด้อค่ะชะล่าใจบ่ได้ค่ะหวยม่วนนี้นะคะป๊าดอาจารย์ขอบคุณหลาย ๆ ได้ของอาจารย์บาทหนึ่งค่ะห้าศูนย์เก้านะคะ ทุกคน <laughs> ผู้ใดได้รายงานโตให้แอดชื่นใจเนี่ยโอ้ยแอดได้บาทอาจารย์ขาหนูขอบคุณหลาย ๆ ดูได้บาทหนึ่งแล้วก็ได้ของเจ้าของอีกสองบาทว้ายแต่ว่าของแอดหันหลายคูเนาะค่ะเนาะป๊าดที่โทค่ะเลิศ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 สแมนแตนค่ะ ทุกคนเลิศสแมนแตน เอามาดูกันนะคะ ทุกคนนะคะ เราก็ขึ้นหน้าใหม่แล้วนะคะ ทุกคนแอดก็จะให้ดูสถิตินะคะ ให้ดูสถิติ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่ามีตัวไหนนะคะ คลิปนี้นะคะจะเป็นคลิปเลขดับนะคะ อันนี้เราขึ้นสถิติใหม่แล้วนะคะ เป็นประโยชน์ค่ะ เป็นประโยชน์สามลงมาจริง ๆ ด้วยนะคะ มันจะดึงตัวเก่าลงมานะคะ มันจะดึงตัวเก่าลงมาเด้อดูให้เป็นประโยชน์ดูให้เป็นแนวทางแล้วก็มาดูนะคะ ว่าตัวไหนเข้าบ้างนะคะ จับเอาค่ะ ทุกคนจับกันเอาเองเด้อสองแอดนี่ค่ะว้ายแอดมินก็ได้แล้วค่ะ <laughs> ว้ายโอ้ยอาจารย์ขอบคุณหลายๆได้ของอาจารย์บาทหนึ่งค่ะ กันไว้โอ้ยเห็นของอาจารย์โอ้คือมาขึ้นส้นหาศูนย์เก่าเทเนาะห้าศูนย์เก้านะคะ เสียดายนะคะ ที่แอดไปชนกับร้านนะคะเจ็ดแปดนะคะ มันก็จังสันละเนาะเจ็ดแปดศูนย์เก้าเต็มเต็มๆนะคะ ทุกคนนะคะ โอ้ยพอได้ปนได้เจียวโอ้ยรอดตายแล้วค่ะได้ทุนคืนแล้วค่ะทุกคนนะคะห้ามาหลักร้อยอีกแล้วนะคะห้านี่เดินเยอะเนาะ ห้าศูนย์นะคะหามาหลักร้อยห้าศูนย์นี่ดูเป็นแนวทางนะคะห้าศูนย์เก้านะคะทุกคนห้าศูนย์เก้าสามนะคะสามเริ่มเดินวันศุกร์แล้วนะคะห้านะคะ เอานี่นะคะนี่เป็นสถิติเล่มเก่านะคะเป็นสถิติเล่มเก่าเอาไว้ให้ดูเป็นแนวทางกันนะคะแต่ว่าเราขึ้นเล่มใหม่แล้วนะคะนี่เห็นไหมหลักร้อยตัวไหนมันเดินมันก็จะเดินอยู่อย่างนั้นนะคะทุกคนนะคะซึ่งหลักร้อยเราเข้าชุดเต็มเสียดายนะคะที่แอดไปเน้นสูตรใหม่นะคะไปทำตัวเน้นสูตรใหม่เดี๋ยวกลับมาใช้สูตรเดิมแล้วล่ะค่ะเอาก็พอแอดใช้สูตรเอ่อแอดปรับสูตรใหม่มันก็มาสูตรเก่านะคะทุกคนมันมีแค่แบบว่าปรับหน้าปรับหลังนะคะปรับสูตรหน้าสูตรหลังนะคะโอ้ล่างเข้าตรงๆเลยนะคะแต่ไม่งั้นก็หลุดเหมือนเดิมนะคะเพราะว่าแต้มล่างหลุดแต่ว่าแต้มบนนะคะแต้มบนแล้วก็แต้มสามตัวไม่พลาดนะคะแต้มสามตัวเขาดีดีจ้ะ แต้มสามตัวเขาดีดีเอ้านี่นะคะสถิติวันจันทร์แคปเลยนะคะสถิติวันจันทร์หลักร้อยที่ยังไม่เดินนะคะคือสามนะคะเอามีห้ามีเก้าอีกแล้วนะคะเออออกตายแต่หากับเก่านี่แหละหามัน <laughs> โอ้ยเบิ่งที่ล่ะค่ะทุกคนงวดวันที่นะคะงวดวันที่เอ่อสิบสามสิบสี่สิบห้ายี่สิบนะคะงวดวันที่ยี่สิบเอาไปดูเป็นแนวทางนะคะมีประโยชน์ค่ะทุกคนนะคะมีประโยชน์นะคะเกือบเป็นออกเลขไทยตัวนี้หกเก่าเนาะออกเก้าศูนย์นะคะเก้าศูนย์ว้ายเก้าศูนย์นี่ดังไทยขนาดเลยค่ะห้าศูนย์เก้านี่ดังไทยได้ตามกันขนาดเลยหวยแอดก็ตามคือกันเลยค่ะ <laughs> เอาสี่ห้าหกนะคะเก้าสี่นะคะสี่ห้าหกเก้าสี่ซึ่งวันจันทร์นะคะเดี๋ยวแอดเบิ่ง เอฟ ซี กันเด้อวันจันทร์นะคะเป็นวันอะไรเอ่ยนะคะวันที่ยี่สิบนะคะอ้อวันโกนนะคะทุกคนวันโกนนะคะจะพลาดไม่ได้นะคะเขียนก่อนวันโกนนะคะจะกินเจแล้วนะคะทุกคนวันโกนค่ะเอาอันนี้บ่แม่นเนาะ ตัวนี้ตัวจังวันโกน เขียนผิดมือ วันจันทร์ที่ยี่สิบนะคะเป็นวันโกนค่ะเขียนให้แล้วนะคะดูสถิติได้เลยนะคะตัวที่เดินเยอะสุดนะคะคือหนึ่ง สองแล้วก็เจ็ดนะคะแล้วก็หกแล้วโอ้เห็นด้วยตาเปล่าเลยนะคะทุกคนที่นำโด่งเลยก็เป็นเจ็ดนะคะอันนี้วันโกนนะคะทุกคนห้าศูนย์เก้าสามห้าแล้วก็มาตัวนี้นะคะสี่ห้าหกเก้าสี่นะคะสงสัยหวยสิมิหามิเก่าอีกบ่ค่ะโอ้เดินดีนะคะแปดหายไปเลยนะคะอ่ามีสูตรไหนเข้าบ้างนะคะมาดูกันนะคะเอามาดูดับหลักร้อยของเรากันก่อนนะคะดับหลักร้อยดับสามนะคะเอาอยู่นะคะดับหลักร้อยของเรานะคะดับสามนะคะเอาอยู่ทุกสูตรเลยนะคะดับเดี๋ยวแอดให้ดูนะคะดับของเรางวดนี้ปังปุริเย่น่ารักมาก ดับเราน่ารักมากเลยนะคะดับเราเอาอยู่นะคะดับเราเอาอยู่ทุกสูตรเลยนะคะงวดนี้เดี๋ยวแอดให้ดูนะคะเดี๋ยวให้ดูดับก่อนเนาะนี่นะคะดับหลักร้อยของเรานะคะสูตรเก่าให้สี่นะคะสูตรใหม่ให้ศูนย์ค่ะ สูตรเก่าให้สี่สูตรใหม่ให้ศูนย์นะคะอ่ะลองพินิจพิจารณากันดูนะคะสามดับสนิทนะคะงวดที่ผ่านมาสามดับสนิทนะคะหลักร้อยนะคะเอ้ยถ้าแอดเอาหามานี่เรียบร้อยเลยค่ะแต่ว่าเราจับนอกนอกรอบนะคะจับนอกรอบนี่แหละค่ะเอาไปดูเป็นแนวทางนะคะเอาไปวิเคราะห์กันนะคะเฮ้ยทุกคนก็สิพามาเจ้าแม่เข้านะคะเจ้าแม่เข้าวินนะคะวินเจ้าแม่เก่าศูนย์สวยเนาะ บ่มาค่ะสี่เจ็ดไม่มานะคะสี่เจ็ดมาไม่ได้นะคะทุกคนอ่ามาดูนะคะแคประบอค่ะอ่าให้แคปดับหลักร้อยก่อนนะคะดับหลักร้อยนะคะสี่นะคะดับหลักร้อยนะคะสี่ศูนย์นะคะไม่พลาดนะคะดับหลักร้อยของเรานะคะทุกคนนะคะปูนี่อีปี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 เจ็บหลายโอ้ยอาจารย์ปัญญาขอบคุณหลายหนูได้บาทหนึ่งจ้ะแล้วก็ได้อันชุดสามโตอันชุดชุดเต็มของตัวเองอ่ะอีกนะคะเอาก็เอาไปจับหาใส่เนาะทุกคนเนาะเราก็เรียงหลักร้อยเลยนะคะแล้วก็แอดก็จับชุดบนใส่นะคะชุดบนเขาศูนย์เก่าตรงๆนะคะเออเสียดายชุดล่างบ่ได้จับชุดล่างบ่ได้ค่ะจับได้แต่ชุดบนโอ้ยบ่มีปัญหา อีสอยมากหลายค่ะ <laughs> อีสอยบ่ใส่ปัญหาค่ะ อัน ล่างอีสอยบ่ บ่สันทัดค่ะขอแค่บนนะคะ ห้าศูนย์เก้าสามห้านะคะห้าศูนย์เก้าสามห้านะคะอื้อเจ้าแม่ให้สี่สามเนาะ สี่สามออกห้าสามนะคะเข้าศูนย์เก้านะคะเข้าศูนย์เก้านะ อ่าสามห้าศูนย์เก้านะคะสามห้าศูนย์เก้าอ่าหลุดนะคะ สามห้าศูนย์เก้านะคะเข่าห้านะคะ มีทุกตัวค่ะยกเว้นตัวออกค่ะทุกคนนะคะเจ้าแม่นะคะเจ้าแม่เนาะ อ่ะสู้กันต่อทาเคชิแคปเราบอจากแคปเลยนะคะอ่ะแคปเรามาดูกันนะคะโอ้ยพระเอกของเฮาค่ะอาจารย์ปัญญาเก้าสิบเด้งอีกแล้วนะคะอาจารย์ปัญญาทำถึงนะคะบ้าบ้าบ้า คักขนาดเลยว่า ที่เด็ดค่ะมีไผเด็กกลับหัวเอาบ่เนาะค่ะเรียบร้อยนะคะห้าศูนย์หกนะคะห้าศูนย์หก ห้าศูนย์เก้านะคะทุกคนนะคะเต็มเต็มค่ะห้าศูนย์หก ห้าศูนย์เก้าผู้ใดสิว่าหกกับเก้ามันคนละโตกันกับสร้างค่ะคอยได้ค่ะ <laughs> ผู้ใดบ่กลับหัวแอดบ่ฮู้ค่ะฮู้แต่ว่าแอดกลับหัวค่ะบาทหนึ่งค่ะโอ้ยขอบคุณอาจารย์หลายๆเด้อ โอ้ยได้ทุนคืนละอาจารย์เอ้ยได้ทุนงวดก่อนคืนค่ะงวดนี้นะคะสามตัวตรงแอดไม่พลาดนะคะบ่พลาดค่ะสามตัวตรงข่อยบ่พลาดค่ะ เอานี่นะคะข่อยว่าแล้วงวดนี้มันต้องมาค่ะมาเต็มๆเลยนะคะเด่นบนของเรานะคะไม่ทำให้ผิดหวังนะคะตารางของเรานะคะสูตรล้านเข้าศูนย์เก้าวินนะคะเข้าวินศูนย์เก้านะคะสายวินเจ้าแม่บ่พลาดเนาะ มาดูสูตรแอดนะคะ มาดูสูตรแอดนะคะ ทุกคนนะคะ ตามนี้นะคะอ่าสูตรล้านเข้าศูนย์เก้าวินนะคะ สูตรอาจารย์ปัญญานะคะห้าศูนย์หกนะคะห้าศูนย์เก้าอ้าวสารภาพมาผู้ใดหมานค่ะ ดีใจด้วยนะคะ ดีใจด้วยกับทุกท่านเลยนะคะ ทุกคนมาดูกันนะคะ สูตรแอดมีตัวไหนเข้าบ้างนะคะ ตารางเหมาหกตัวอีกแล้วนะคะ เข้าสามงวดติดนะคะ นางเหมาบนล่างสามงวดติดเลยนะคะเก้าศูนย์ห้าสามนะคะเก้าศูนย์ห้าสามสูตรตารางของเราอึ้งทึ่งจึ้งมากนะคะ ทุกคนนี่ละแอดกับแนมในนี่อยู่ค่ะแนมอยู่แนมอยู่แนมอยู่เห็นอาจารย์ปัญญาเพิ่นให้เก้าศูนย์อยู่ค่ะ แต่ว่า ก็ยังว่าเนาะในนี้มันก็ไม่มีเจ็ดนะคะ ในนี้มันก็มีเจ็ดไม่มีเจ็ดเออตัวนี้มันทำเป็นดับได้ไหมคะ แต่ว่าอย่าลองเลยค่ะ ทุกคนอย่าลองเลยนะคะ เพราะว่าโอ้ลองไปแล้วมันก็เป็นตะยานนะ อันนี้นะคะไม่ได้ค่ะงวดนี้หลุดนะคะ แต่ว่าเจ็ดเยอะมากเลยเนาะโอ้ห้าศูนย์เก้ามันมาอยู่พี่ค่ะ <laughs> มันมาอยู่งวดนี้ค่ะ มันมาอยู่งวดนี้บ่ได้ค่ะงวดนี้บ่ได้เด้อค่ะงวดนี้บ่ได้แปดก็บ่มาโอ้ยแปดนะคะแปลงเอาเลยห้าแปดสามเป็นมากหลายก็ยังว่า มากแปดหาแอดมากตัวใดมากบ่มาโอ้จะเป็นความแม่นความแม่นนี่นะคะ ทุกคนพอแอดตัดตัวหลังนะคะหกเจ็ดแปดเก้ามันมาตัวหน้านะคะแอดจะกลับมาใช้ตัวตัดเดิมนะคะสีเขาสีรุดกระสร้างหัวมันค่ะ ถ้าตัดชุดนี้นะคะจะได้สี่ห้าหกเจ็ดนะคะสี่ห้าหกเจ็ดโอ้ข่อยเสียดายเด้ถ้าสี่ห้าหกเจ็ดปุ๊บนะคะสี่ห้าหกเจ็ดปุ๊บนะคะ จะได้ตัวเน้นเป็นพวกนี้นะคะสามห้าตรงๆนะคะอ่าชุดล่างนี่ไม่ได้นะคะ มีแต่เข้าชุดเต็มนะคะ แต้มล่างหลุดค่ะ แต้มล่างน่าเสียดายมากหลุดแต่จังไดสองงวดติดละมั้ง เดี๋ยวคงต้องพิจารณานะคะ พิจารณาใหม่ก็ยังว่าแอดมากแปดหลายทุกคนมันไปออกห้าน้อยเมิดนะคะแปดนะคะห้าน้อยเอาไปกินหมดนะคะ ทุกคนนะคะ นี่นะคะไม่ทำให้เราผิดหวังนะคะ จับหลักร้อยมาใส่ไหมคะจับหลักร้อยมาใส่นะคะแอดเน้นให้นะคะสองสี่หกแปดนะคะ บนแปดคู่นะคะ ปูหนีบอีปิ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 เจ็บหลายปูหนีบอีปิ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 เกือบตายมาเอาอีปิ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 เนอาย โอ้ย ขอบคุณหลายๆเด้อทุกคนนะคะสามหากระแปงเอาโอ้ยสากกระเบือยันเลื่อลบนะคะ ทุกคนนะคะกลัวสิถือเลขเขาเนาะอ่ะดีใจด้วยนะคะ สูตรดับเราก็เอาอยู่ทุกสูตรเลยนะคะห้าศูนย์เก้าแต้มเก้าค่ะศูนย์เก้านะคะนี่แต้มเก้าเข้าแต้มนะคะแอดก็เน้นให้ซี <laughs> แอดเน้นตัวใดบ่มาตัวนั้นนะคะ ทุกคนนะคะนี่นะคะเออแต่ว่ามันก็มีแต่เจ็ดกับเก้าเนาะมีแต่เจ็ดกับเก้านะคะข่อยก็ฟื้นเอาแปดมาตัวหนึ่งนะคะข่อยก็สร้างแล้วข่อยมักเคย <laughs> ผู้ใดบ่มักก็สร้างอีซอยมักตัวนี้นะคะมันไปไม่ได้มันมาได้แค่หกศูนย์เก้านะคะนี่ถ้าแอดเอาห้าศูนย์เก้ามาใส่นะคะเอาห้ามาแล้วเอาห้าดึงห้าลงมานะคะสามตัวตรงค่ะทุกคนไม่เกินจริงนะคะถ้าเอาสี่นะคะถ้าเอาสี่ศูนย์เก้ามันก็จะได้แต้มสามเข้าแต้มนะคะห้าศูนย์เก้าแต้มสี่เข้าแต้มอีกแล้วนะคะสามตัวบนเข้าแต้มอีกแล้วนะคะไม่ทำให้ผิดหวังนะคะ ไม่ทำให้ผิดหวังนะคะ แต้มสามตัวบนนะคะห้าศูนย์เก้าเนาะทุกคนนะคะ เรียบร้อยค่ะทุกคนสามเก้าห้าหนึ่งนะคะปูดีอีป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 ีเจ็บหลายสายแปลงเลขค่ะ ไม่พลาดนะคะ สายแปลงเลขแอดมันสายแปลงค่ะทุกคนนะคะ สายแปลงนะคะ ทุกคนนะคะเอ้ยสามห้าศูนย์เก้านะคะ งวดนี้เข้าสี่ตัวตรงนะคะ เข้าสี่ตัวตรงเลยนะคะ สูตรมันก็แตกของมันไปนะคะ แอดจับให้สามเก้าห้าหนึ่งนะคะเอ้ยตรงมีคนแตกสุดอันนี้เนี่ยเลยเลขชุดได้นี่ค่ะ เอาก็จับไปเนาะเฮาก็หาเพิ่มไปติล่ะ ได้ได้นี่เลขสุดมีคนแตกได้นี่แตกโตดได้นี่ยะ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 คือค่ะบ่เหลือค่ะงวดนี้โอ้นี่แหละค่ะหาจับเอานะคะเก้าศูนย์นะคะ ทุกคนเจ็ดแปดไม่มานะคะเจ็ดแปดหายเลยนะคะ ทุกคนนะคะ ดีใจนำค่ะ ดีใจนำโอ้ยเอามาจ่ายแปดค่ะข่อยข่อยเป็นหนี้เป็นสินแต่ก็แปดนี่แหละเป็นอีหยังก็บ่ <laughs> ผู้ใดก็ได้แอดฝากแปดไปถิ่มเนี่ยเอามาดูนะคะ เลขดับของเรานะคะ เลขดับของเรานะคะ เอาอยู่ทุกสูตรเลยนะคะ ดีใจด้วยค่ะทุกคนรอดตายนะคะ ก็ถือว่าดับคู่นะคะ ดับคู่เป็นดับที่เอาอยู่ดีนะคะ ดับคู่เนาะไม่ทำให้ผิดหวังนะคะ ทุกคนนะคะ ไม่ทำให้ผิดหวังนะคะงวดนี้แอดบ่พลาดแอดดีใจค่ะนี่นะคะ มีแปดห้ามันมาสามห้านะคะหวยเพิ่นว่าแปดกับเก้าตัวเดียวเอ้ยแปดกับสามตัวเดียวกันปูหนีบอีปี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 เจ็บหลายปูหนีบอีปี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 เกือบตายผู้ใดสิว่าจังได๋ก็สร้างข่อยถือสามตัวตรงค่ะ ผู้ใดสิว่าหลายก็สร้างอีซอยบ่สนค่ะงวดนี้อีซอยบ่พลาดค่ะ อีซอยได้สองล็อกค่ะงวดนี้นะคะ ได้ของอาจารย์ปัญญาอีกนะคะ ได้ของอาจารย์ปัญญาอีกอีซอยได้สองล็อกของอาจารย์ปัญญาอีกหนึ่งอันนะคะปูหนีบอีปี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 เจ็บหลายนี่นะคะ ทุกคนงวดก่อนมันเข้าสามตัวตรงเนาะนี่นะคะ อันนี้แอดก็เน้นให้นะคะเจ็ดแปดเก้าศูนย์นะคะ อะไรที่ติดเจ็ดแปดเก้าศูนย์นะคะ เอาสี่ สี่บวกสี่นะคะสี่บวกสี่เป็นเท่าไหร่สี่สามนะคะสี่สามเป็นเท่าไหร่ฮะสี่สามสิบหกบ่เออมันเป็นเท่าไหร่นี่ล่ะเอออันนี้ก็สี่อันนี้ก็สี่บวกกันเป็นเท่าไหร่เฮ้ยเออหันละหันละหันละเฮาก็ไปที่ละเฮาก็สร้างแล้วข่อยก็ยังเหลือทุนอยู่เด้เหลือทุนเหลือกำไรอยู่เด้ข่อยถูกสามตัวตรงสองบาทตึงดึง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 ตึงโอ้ยมันเข้าล็อกนี้สองงวดเลยเด้ค่ะงวดก่อนนี่ก็เข้าล็อกนี้เนาะนี่นะคะห้านะคะ ทุกคนหาศูนย์เก้าสามตัวตรงเข้าแต้มพร้อมค่ะ อยู่ในแถบนี้นะคะ แถบเด่นนะคะ แถบเด่นเห็นบ่แอดติ๊กให้ติ๊กให้เนาะแอดติ๊กให้นะคะ แถบเด่นนะคะ แต่เราจะเน้นไปให้ตัวที่แอดชนกับหลานนะคะ เสียดายนะคะ พอแอดเข้าหลานหลุดนะคะหลานไม่มีเก้าถ้าหลานมีเก้ามากฟึบเมืองนี้เนาะเรียบร้อยเลยค่ะ ทุกคน <laughs> เอาดีใจด้วยนะคะ กับท่านที่หมานที่เฮงที่ปังอะแคปเอาจะแคปเอา <laughs> อีสอยคือบ่ฝันเห็นสามตัวตรง เจ้าที่ข่อยก็ให้หาอีกเลย เจ้าที่กับตัวตั้งแต่ข่อยได้เดี๋ยวนี้ห้าแปดนี่ห้าแปดสามแปดนะคะ ได้แปลงเอาอยู่บ่น้อแม่นะคะ โอ้ย เจ้าที่ว่าไปบ่ได้นะคะนี่แปลกนะคะ ตัวนี้ทำเป็นดับบนได้ไหมอย่าไปหาเห็ดค่ะทุกคนอย่าไปหาเห็ดเด้ออย่าพากันไปหาเห็ดเด้อเดี๋ยวหาว่าแอดบอกอีกละ <laughs> แอดว่าสันเจ็ดมันคือบ่มาว่าสันแต่ว่ามันก็ไม่มาจริงๆเนาะเออว่ามันก็หายไปอีหลีเด้ทุกคนบ่แม่นเว้าเอาเด้นี่เด้โอ้ยอย่าพากันไปหาเห็ดเด้อเดี๋ยวสิหาว่าแอดบอกอีกละโอ้ยอ้าวเดี๋ยวเจอกันนะคะ ทุกคนอย่าลืมมาลุ้นนะคะ รัฐบาลไทยนะคะ ใครที่ผิดหวังนะคะ งวดหน้าสู้กันใหม่ค่ะ ทุกคนสู้กันใหม่เนาะเอานี่นะคะ ใครที่สมหวังก็ดีใจด้วยได้กลับหัวเอาบ่เนาะบ่ได้บ่ค่ะผู้ละบาทสองบาทเนาะทุกคนเนาะแอดยังได้อยู่บาทนึงอ้ายดีใจค่ะทุกคนอู้ดีใจค่ะได้สามตัวตรงค่ะสามตัวตรงนะคะได้โต๊ดได้โต๊ดสี่ตัวบาทหนึ่งค่ะ ไปแปลงเอานะคะห้าศูนย์นะคะ เสียดายโอ้ยมันก็บ่คุ้มดอกแต่ก็ดีก็บ่ถือค่ะ แอดมักแปลงศูนย์กับหนึ่งเนาะได้ดีใจค่ะอ้าวจัดเอาค่ะทุกคนนะคะสามห้าศูนย์เก้านะคะดับสี่ศูนย์นะคะ ดับสี่ศูนย์ค่ะทุกคนอ่าผู้ใดมาก็ดีใจนะโอ้ยเอาไปจ่ายแปดค่ะสิเหลือจักบาทเนาะข่อยพุ่นละค่ะพุ่นละค่ะล่อล่อล่อจบคลิปนี้สิไปอันโซกับข้าเจ้าอยู่ข่อยเหลืออยู่บ่ว่าสัญญาเหลือเด้ข่อยเหลืออยู่โอ้ยอาจารย์ขอบคุณหลายๆเด้อหนูถือบาทหนึ่งหนูก็เอาไปจ่ายแปดค่ะอู้จักสิเหลือจักเท่าใดดอกค่ะ อาจารย์งวดหน้าได้สิให้ค่ากาแฟ <laughs> งวดงวดนี้มันมันได้ทุนงวดก่อนคืนค่ะโอ้ยงวดก่อนนี่ตายเนาะอาจารย์เราปังเนี่ยค่ะช่วงนี้เราเห็นว่าเราปังอยู่ค่ะอ้าวไปทุกคนไปแล้วค่ะไปแล้วค่ะอ้าเก้าศูนย์แล้วขึ้นเลือดแถเลือดสแมนแตนนะคะช่วงนี้อาจารย์มาแรงค่ะเจ้าแม่ดอบเอาไปเลยเด้อทุกคนแคปเอาจ้าสวัสดีจ้า